สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็ประจำวันที่ 30 นะครับผมมกราคม 2565 นะโปรแกรม เราก็เอาตัวแปลกๆมานะวันนี้นะครับผมปั๊บ แหวนพ้น ทำไมวะ ตัวที่2นะครับผม ไป ตัวที่2ตัวที่2เสียงหมาดังว่ะ ตัวที่2ปั๊บ แหวนพ้นว่ะ ทำไมแหวนพ้นอีกแล้ววะ ทำไม ตัวที่3ครับไป ตัวที่3ตัวที่3ตัวที่3 <laughs> คุมจิตอีกแล้ว อะไรกับเนี่ย ตัวที่4นะครับผมจัดไป ตัวที่4มา แหวนพ้น อะไรกับเนี่ย ตัวที่5ครับผมจัดไป ตัวที่5ตัวที่5แหวนพ้นเหรอ ทำไมวะ ตัวที่5นะครับผมไป เฮ้ยไม่ใช่ตัวที่6โอเคโทษ ตัวที่6นะครับผมตัวนี้ ตัวที่6แหวนพ้นครับ ตัวที่7ตัวที่8นะครับ ตัวที่8นะครับ แหวนพ้นครับ ที่9นะครับ ตัวที่9นะครับตัวที่9นะครับ ลายขาวครับ ตัวที่10นะครับ ทิป เอ้ยคุ้มจิตตัวที่11นะครับ คุ้มจิตนะครับ ตัวที่12นะครับ ตัวที่12คุ้มจิตครับ ตัวที่13นะครับ ตัวที่13 ย่านะครับ ตัวที่14ครับผม จะมีตัวแปลกๆมานะครับผม ย่านะครับผม ตัวที่15นะครับ ตัวที่15นะครับผม คุมจิตอีกแล้วครับ ตัวที่16นะครับผมมา เฮ้ย แหวนผลโลกี รู้ได้ไงว่าเมื่อกี้ตายมานะครับผม ตัวที่17ครับ ตัวที่17มาเฮ้ยไปไหนไปไหน ตัวที่17นะ <laughs> เช่าใจนะครับผม โอเค ตัวต่อไป ตัวที่18นะครับผม มา18กดส่ง แหวนพ้น ตัวที่19ครับมา19 19คุมจิตครับ ตัวที่20ครับ ตัวที่20นะ แหวนพ้น ตัวที่21นะครับเมื่อกี้แหวนพ้นนะครับ ลืมอัดนะครับผม21แหวนพ้น นะครับผม ตัวที่22ครับมา22ย่า23ครับ แหวนพ้น24ครับปิดท้าย 24ของวันนี้ ปั๊บ <laughs> คุ้มจิตครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไปละ